นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไก่อบ กับน้ำจิ้ม ดูน่าทานมากเลยนะคะ หอมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจหอมจะมาทำไก่อบนะคะ
ค่ะวันนี้หอม
ไก่อบ เครื่องปรุงหอมก็ไม่มีอะไรมากนะคะ อันนี้ก็สามเกลอพริกนะคะพริกปาปริก้าแล้วก็ ใบตะไคร้ รสดี น้ำตาล ซอส น้ำไม่อะไร ซอสหอยนะคะ แล้วหอมก็มีเกลือด้วยนะคะ มีเกลือ เดี๋ยวเรามาผสมกันก่อนนะคะ ผสมเครื่องก่อนแล้วก็มาทาไก่นะคะ หอมเปิดเตาอบ 200 องศาเซลเซียสนะคะ ความร้อน 200 นะคะ หอมก็จะผสมก่อน ผสมในนี่เลย รสดี 3 ช้อนชา น้ำตาล 3 ช้อนชา เกลือไปหน่อยนึง ซอสหอย พริกปาปริก้าหอมมา 1 ช้อนโต๊ะนะคะ กะเอานะคะ กะเอา ผสมให้เข้ากัน สามเกลอก็พริกไทยกระเทียมแล้วก็รากผักชีนะคะ อันนี้ตะไคร้หอมก็จะเอายัดใส่ท้องไก่ ทาค่ะ ทาให้ทั่วตัวไก่ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หอมก็จะราด อันนี้น้ำมันนะคะ อันนี้น้ำมันเขาทำจาก โอลีฟนะ แล้วหอมก็จะใส่เตาอบนะคะ จะมาทำน้ำจิ้มนะคะ พริก กระเทียมมะนาว อันนี้ผงชูรส น้ำตาลแล้วก็น้ำปลานะคะ เดี๋ยวหอมขอตำพริก อันนี้พริกแช่แข็งนะคะ พริกกับกระเทียมก่อนนะคะ เดี๋ยวหอมขอโขลกพริกกับกระเทียมก่อนนะคะ ผงชูรสนะคะ ใส่ตามใจชอบ น้ำตาล น้ำปลา น้ำมะนาว เปรี้ยวเค็มหวานอร่อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไก่กัน ไก่สุกแล้วค่ะ นี่ค่ะ 40 นาทีนะคะ 40 นาทีในเตานะ มันยังกำลังร้อนอยู่ เดี๋ยวให้หายร้อนก่อน เดี๋ยวเรามาจัดใส่จานนะคะ อันนี้น้ำจิ้มนะคะ พร้อมน้ำจิ้ม รอสักพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาจัดใส่จานให้หายร้อนก่อน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ไก่อบนะคะ ไก่อบ แบบบัดแบบหอมๆของหอมเอง อันนี้น้ำจิ้มนะคะ หอมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้หอมด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไก่อบ กับน้ำจิ้ม ดูน่าทานมากเลยนะคะ หอมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้หอมด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ